ก่อนหน้านี้เราเคยเชื่อว่าการที่ธรรมชาติจะสร้างก๊าซออกซิเจนหรือว่า O2 บนโลกของเราเนี่ยก็มีอยู่แค่วิธีเดียวนั่นก็คือการสังเคราะห์ด้วยแสงครับแต่เมื่อไม่นานมานี้ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ได้มีทีมวิจัยจากสกอตแลนด์ได้พบออกซิเจนปริศนาถูกผลิตขึ้นที่ใต้ท้องทะเลลึกกว่า สี่พัน เมตร หรือก็คือมีความลึกเกือบๆสองเท่าของความสูงของดอยอินทนนท์หรือว่ามีความลึกครึ่งหนึ่งของความสูงของยอดเขาเอเวอเรสต์ที่นั่นจะมืดมิดแสงส่องไม่ถึงดังนั้นจะไม่มีการสังเคราะห์แสงแน่ๆครับออกซิเจนเหล่านี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นได้มันเป็นออกซิเจนที่ไม่ควรจะมีอยู่ที่นั่นนักวิจัยก็เลยตั้งชื่อมันว่า Dark Oxygen ครับคำว่า Dark Oxygen เนี่ยไม่ได้มีความหมายว่าเป็นออกซิเจนสีดำนะครับคำว่า Dark นี้ก็คาดกันว่าน่าจะมาจากหลายความหมายอย่างเช่นคำว่า Dark นี้ก็คือความมืดมิดเพราะว่าออกซิเจนนี้เกิดในที่ที่มืดมิดไม่มีแสงมันเป็นออกซิเจนที่เกิดขึ้นมาได้ยังไงเราก็ยังอธิบายไม่ได้แล้วตอนที่นักวิทยาศาสตร์เจออะไรที่อธิบายไม่ได้นักวิทยาศาสตร์ก็ชอบเติมคำว่า Dark เข้าไปข้างหน้ามันนะครับเหมือนกับ Dark Matter แล้วก็ Dark Energy แล้วเมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมานี้เองก็มีข่าวการค้นพบการไขปริศนาแหล่งที่มาของ Dark Oxygen นี้ได้ว่ามันมาจากไหนตามงานวิจัยอันนี้ครับและการค้นพบนี้มันก็อาจจะเปลี่ยนความคิดของเราเรื่องวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตและการมองหาสิ่งมีชีวิตต่างดาวไปเลยก็ได้ครับโดยในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงงานวิจัยนี้กันนะครับออกซิเจนมืดใต้ท้องทะเลนี้มันมาจากไหนกันครับก่อนจะไปฟังเนื้อหากันต่อนะครับผมขอขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปนี้แว่นสุดแกร่ง Ophtus Ophtus เอาอีกแล้วนะครับล่าสุดไปสปอนนักกีฬาไทยที่ปารีสโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ และจะเปิดตัวแว่นรุ่นใหม่หน้าหอไอเฟล Ophtus จัดเต็มสนับสนุนนักกีฬาเทควันโดนักมวย นักกีฬายิงปืนและก็ยังสนับสนุนน้อง เอส ที เด็ก สิบสอง ขวบที่ได้ไปแข่งขันสเก็ตบอร์ดที่นั่นด้วยนะครับ Ophtus ก็ได้ไปเชียร์นักกีฬาไทยแบบติดขอบสนามแล้วก็พายูทูบเบอร์ชาวไทยไปด้วยนะครับเป็นคนที่สุดยอดมากสามารถดูได้ที่ TikTok Ophtus เลยครับและในปีนี้ผมก็ได้เข้าชิงรางวัล Best Science Creator Award ครับโดยในรอบชิงนี้เขาจะวัดจากคะแนนโหวตของเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปโหวตให้ผมได้เดี๋ยวลิงก์ผมจะทิ้งไว้ที่คอมเมนต์นะครับสามารถโหวตได้ทุกวันวันละหนึ่งโหวตนะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมนี้นะครับแต่ว่าถ้าชอบน้องพลเซซายหรือว่าน้องกรเคทีก็สามารถไปโหวตให้เขาได้เหมือนกันครับไม่ว่ากันครับเลือกที่ชอบกันเลยครับโอเคกลับเข้าสู่เนื้อหากันครับก่อนอื่นเลยผมขอให้เข้าใจตรงกันก่อนนะครับว่าเวลาที่ผมพูดคำว่าออกซิเจนในคลิปนี้ผมหมายถึงก๊าซออกซิเจนที่เป็นโมเลกุล O สอง นะครับไม่ใช่ธาตุออกซิเจนที่อยู่ในตารางธาตุนะครับเพื่อใครจะถามว่าถ้างั้นธาตุออกซิเจนในตารางธาตุมันมาจากไหนมันก็เกิดจากปรากฏการณ์พลังงานสูงอย่างนิวเคลียร์ฟิวชันใจกลางดาวฤกษ์หรือที่ซูเปอร์โนวา หรือว่าที่เครื่องเร่งอนุภาคก็สามารถทำได้เหมือนกัน โดยปรากฏการณ์พลังงานสูงพวกนี้สามารถทำให้โปรตอน แปด ตัวมารวมกันกลายเป็นออกซิเจนได้ครับ แต่ในคลิปนี้เราไม่ได้พูดถึงธาตุออกซิเจน แต่เราพูดถึงโมเลกุลก๊าซออกซิเจนกันนะครับ เราอาจจะเคยได้ยินข่าวการพบออกซิเจนในดาวเคราะห์ดวงอื่นบ้าง และเราก็กำลังศึกษาอยู่ว่าออกซิเจนเหล่านั้นเกิดขึ้นจากปรากฏการณ์อะไรได้บ้าง แต่สำหรับบนโลกของเรานะครับ ปรากฏการณ์ธรรมชาติที่สามารถสร้างก๊าซออกซิเจนได้ ที่เราเคยรู้มาตลอดก็มีอยู่วิธีเดียวก็คือ การสังเคราะห์ด้วยแสงครับ ใช้แสงเปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์กับน้ำให้กลายเป็นน้ำตาลและออกซิเจน สิ่งมีชีวิตที่ทำแบบนี้ก็พวกพืชสาหร่าย และพวกแพลงก์ตอนพืชหรือว่า Phytoplankton ครับ ส่วนสิ่งมีชีวิตที่หายใจด้วยออกซิเจนก็จะกลับกัน เปลี่ยนน้ำตาลและออกซิเจนให้เป็นพลังงาน น้ำและคาร์บอนไดออกไซด์ครับ การมีอยู่อย่างสมดุลของสิ่งมีชีวิตทั้งสองประเภท ก็ทำให้พวกเรามีอากาศหายใจและก็ดำรงชีวิตอยู่ได้ครับ ที่ผมบอกว่าบนโลกของเราเนี่ยที่ธรรมชาติรู้จักวิธีการสร้างออกซิเจนอยู่วิธีเดียวก็คือการสังเคราะห์ด้วยแสง อันนี้ผมไม่ได้รวมถึงวิธีที่มนุษย์สร้างออกซิเจนนะครับ มนุษย์สามารถสร้างออกซิเจนได้จากการแยกน้ำด้วยไฟฟ้าครับ แยกน้ำให้กลายเป็นไฮโดรเจนและออกซิเจนได้ในกระบวนการที่เรียกว่าอิเล็กโทรไลซิสครับ เด็กสายวิทย์ม.ปลายก็น่าจะได้ทำการทดลองอะไรแบบนี้กันครับ คำว่ามีวิธีเดียวในการสร้างออกซิเจนที่ผมพูดเมื่อต้นคลิป ผมหมายถึงแค่วิธีตามปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ไม่มีมนุษย์ไปเกี่ยวข้องครับ เรารู้อยู่แล้วว่าต้นไม้ได้ให้ออกซิเจนกับโลกใบนี้ แต่จริงๆแล้วกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของก๊าซออกซิเจนบนโลกมาจากทะเลครับ ที่ผลิตโดยพืชใต้น้ำ สาหร่าย และแพลงก์ตอนพืชครับ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้จะสังเคราะห์แสงที่ส่องลงมาใต้น้ำ เรารู้ว่าแสงสามารถส่องถึงใต้น้ำได้ลึกแค่ราวๆ หนึ่งพัน เมตรเท่านั้น แต่จริงๆแล้วที่ หนึ่งพัน เมตรแสงก็จางมากเลยนะครับ เราพบว่าความลึกที่แสงส่องลงมาและมีปริมาณเพียงพอที่จะสามารถสังเคราะห์ด้วยแสงได้อย่างมีประสิทธิภาพก็คือความลึกไม่เกิน สองร้อย เมตรครับ ยิ่งอยู่ใกล้ผิวน้ำเท่าไหร่ก็ยิ่งสังเคราะห์ด้วยแสงได้ดีมากขึ้นเท่านั้นครับ แพลงก์ตอนพืชก็เลยมักจะอยู่ใกล้กับผิวน้ำมากกว่าครับ โมเลกุลของออกซิเจนที่อยู่ที่ผิวน้ำบางส่วนก็จะออกสู่อากาศ แล้วบางส่วนก็จะอยู่ในน้ำครับ ละลายอยู่ในน้ำ แต่ว่าโมเลกุลของออกซิเจนนั้นละลายในน้ำเย็นได้ดีกว่าในน้ำอุ่นครับ ทำให้ออกซิเจนตกลงสู่ทะเลลึกที่มีน้ำเย็นกว่าครับ และนั่นก็เป็นสาเหตุให้ที่แม้แต่ใต้มหาสมุทรที่ลึกมากๆ ก็มีสิ่งมีชีวิตที่ใช้ออกซิเจนอาศัยอยู่ได้นั่นแหละครับ แล้วด้วยความเป็นน้ำอุ่นกับน้ำเย็นเนี่ยก็ได้ทำให้เกิดกระแสน้ำที่ไหลเวียนรอบโลก หรือที่เรียกว่า Thermohaline Circulation หรือการไหลเวียนของเทอร์โมฮาไลน์ที่ได้พาออกซิเจนกระจายไปทั่วมหาสมุทรเป็นกระบวนการสำคัญในการหล่อเลี้ยงชีวิตใต้ท้องทะเลครับ เราเข้าใจว่าออกซิเจนใต้น้ำเกิดจากกระบวนการแบบนี้มาโดยตลอดครับ จนกระทั่งในปี สองพันสิบสาม ศาสตราจารย์แอนดริว Sweetman นักวิจัยระบบนิเวศใต้ทะเลจาก Scottish Association for Marine Science ซึ่งเป็นองค์กรวิจัยวิทยาศาสตร์ทางทะเลชั้นนำของยุโรปนะครับ เขาได้ไปศึกษาพื้นดินที่ก้นทะเลในพื้นที่ระหว่างฮาวายกับเม็กซิโก ในพื้นที่ที่เรียกว่าเขตคาเรียน-คลิปเปอร์ตัน หรือว่า Clarion-Clipperton zone ครับ ก้นทะเลที่นั่นมีความลึกประมาณ สี่พัน เมตร แสงส่องไม่ถึงแน่ๆครับ แล้วพื้นที่นี้ก็มีขนาดประมาณ สี่ล้านห้าแสน ตารางกิโลเมตร หรือใหญ่กว่าประเทศไทยเกือบ สิบ เท่าเลยครับ แล้วพื้นที่นี้ก็จะมีความพิเศษก็คือที่ก้นทะเลมันจะเต็มไปด้วยก้อนกลมๆเล็กๆ คล้ายกับหินครับ กระจายไปทั่วพื้นที่เลย แต่จริงๆมันไม่ใช่หินครับ มันเป็นก้อนสินแร่ที่เรียกว่า polymetallic nodule ที่เกิดจากการตกตะกอนของธาตุโลหะ เป็นเวลาหลายล้านปีในความลึกประมาณ สามพันห้าร้อย ถึง หกพันห้าร้อย เมตร ความดันจะต้องได้และทะเลที่นั่นจะต้องเป็นทะเลที่นิ่งสงบในระดับหนึ่ง ถึงจะเกิดปรากฏการณ์อะไรแบบนี้ได้ครับ โดยก้อนสินแร่พวกนี้ก็จะประกอบไปด้วยธาตุโลหะอย่างลิเธียม โคบอลต์ แมงกานีส และนิกเกิลครับ ตอนนั้นดร Sweetman ได้ทำการวัดปริมาณออกซิเจนที่พื้นทะเล ถ้าให้พูดแบบง่ายๆเลยก็คือ เขาได้เอา chamber ทรงกระบอกลงไปที่ก้นทะเลครับ แล้วก็ตัดบางส่วนของก้นทะเลออกมา ปิดกั้นมันจากสิ่งแวดล้อมภายนอก เพื่อวัดปริมาณออกซิเจนใน chamber ครับ สิ่งที่ควรเกิดขึ้นก็คือสิ่งมีชีวิตภายในนั้นน่าจะใช้ออกซิเจนเรื่อยๆ ทำให้ปริมาณออกซิเจนควรจะลดลงเมื่อเวลาผ่านไป แต่สิ่งที่เขาค้นพบก็คือปริมาณออกซิเจนกลับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มันแปลกมาก มันไม่มีอะไรเลยที่จะสร้างออกซิเจนที่บริเวณนั้นได้เลยครับ แต่ในตอนนั้นดร Sweetman ก็คิดว่าเครื่องวัดออกซิเจนของเขาน่าจะมีปัญหาครับ เขาก็เลยไม่ได้สนใจอะไรกับความแปลกประหลาดนี้ แล้วก็หันไปทำการวิจัยเรื่องอื่นต่อไปครับ เวลาผ่านไป แปด ปีจนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ได้มีบริษัทที่ชื่อว่าThe Metal Company ก็ได้ให้ทุนสนับสนุนดร Sweetman ให้ไปทำการวิจัยที่เขต Clarion-Clipperton อีกครั้งหนึ่งนะครับ และในงานวิจัยนี้ดร Sweetman ก็ยังคงวัดปริมาณออกซิเจนที่เพิ่มขึ้นอย่างแปลกประหลาดได้เหมือนเดิมครับ ไม่ว่าเขาจะทำการทดสอบกี่ครั้ง เปลี่ยนเครื่องมือวัดก็แล้ว ก็ยังได้ผลเหมือนเดิมครับ แล้วตอนนั้นแหละที่เขาคิดได้ว่าการพบออกซิเจนที่เพิ่มขึ้นนี้น่าจะไม่ใช่ความผิดพลาดของเครื่องมือวัดแล้วล่ะครับ แต่เป็นการค้นพบอะไรใหม่ที่ไม่เคยมีใครพบเจอมาก่อนตั้งหากแล้วครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม ดร Sweetman ก็ได้ติดต่อเพื่อนของเขาที่ชื่อว่า ศาสตราจารย์ Franz M. Geiger ผู้เชี่ยวชาญด้านปฏิกิริยาเคมีจาก Northwestern University มาศึกษาเพื่อหาว่าออกซิเจนปริศนานี้มาจากไหน และพวกเขาก็ได้ตั้งชื่อออกซิเจนปริศนานี้ว่า Dark Oxygen อย่างที่เราได้พูดกันไปตอนต้นคลิปนั่นแหละครับ ทีมวิจัยก็ได้จำลองสภาพแวดล้อมใต้ท้องทะเลแบบนั้นขึ้นมาในห้องแลบบนเรือนะครับโดยตัดตัวแปรทุกอย่างที่จะสร้างออกซิเจนออกให้หมดครับ และเขาก็ยังค้นพบปริมาณออกซิเจนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอยู่ดีนะครับ เหมือนกับว่าออกซิเจนนี้เกิดขึ้นจากดินขึ้นมาเฉยๆเลยครับ ดรเกเกอร์ก็มองว่าระบบนิเวศนี้มีความแตกต่างไม่เหมือนใคร เพราะว่ามี polymetallic nodule กระจายอยู่ทั่วทุกพื้นที่ และมันก็อาจจะเป็นปัจจัยสำคัญในการเกิด Dark Oxygen ขึ้นมาก็ได้ครับ จากนั้นดรเกเกอร์ก็ได้เอาก้อน nodule กลับไปทดลองในห้องแลบของเขาที่ Northwestern University และเขาก็พบว่าเมื่อก้อน polymetallic nodule อยู่ในน้ำทะเลเนี่ย มันจะสามารถสร้างแรงดันไฟฟ้าได้ประมาณ ศูนย์จุดเก้าห้า โวลต์ ในงานวิจัยนี้ยังไม่ได้อธิบายรายละเอียดนะครับว่า polymetallic nodule เนี่ยมันทำแบบนั้นได้ยังไง มันยังไม่ได้มีการศึกษาเรื่องนี้แบบเจาะลึกที่ตีพิมพ์สาธารณะที่ผมจะไปอ่านได้นะครับ แต่ก็คาดว่าแร่ธาตุต่างๆภายในโนดูลเนี่ยอย่างเช่นลิเธียมโคบอลต์คอปเปอร์แมงกานีสนิกเกิลเนี่ยมันก็เป็นแร่สำคัญในการสร้างแบตเตอรี่ แล้วด้วยสัดส่วนที่เหมาะสม โครงสร้างที่เหมาะสม ในสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสม น้ำทะเลที่ทำหน้าที่เหมือนอิเล็กโทรไลต์หรือสารละลายนำไฟฟ้าก็ทำให้ polymetallic nodule กลายเป็นแบตเตอรี่ธรรมชาติที่สามารถสร้างแรงดันไฟฟ้าออกมาได้ครับ แล้วเราก็เรียกปรากฏการณ์นี้ว่า Geo Battery ครับ เราพบว่าแรงดันไฟฟ้าประมาณ หนึ่งจุดห้า โวลต์ก็สามารถแยกน้ำหรือว่า H ทู O ให้กลายเป็นไฮโดรเจนและออกซิเจนได้แล้ว แล้วการที่มี polymetallic nodule หลายๆอันกระจายตัวอยู่ใต้ท้องทะเลเนี่ย มันก็เหมือนกับการต่อแบตเตอรี่แบบต่ออนุกรมครับ ซึ่งสามารถเพิ่มแรงดันไฟฟ้าได้ แล้วแรงดันไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นมาก็จะสูงเพียงพอที่จะแยกน้ำบริเวณนั้นให้กลายเป็นไฮโดรเจนและออกซิเจนได้ และนี่แหละครับก็คือที่มาของ Dark Oxygen หรือออกซิเจนปริศนาที่ดอกเตอร์ Sweetman พยายามตามหาที่มาของมันมาตั้งนานครับแล้วเราก็เรียกสมมติฐานการเกิด Dark Oxygen นี้ว่า The Geo Battery Hypothesis อันนี้ยังไม่มีชื่อภาษาไทยอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ถ้าให้แปลตรงๆตัวก็คงได้ประมาณว่าสมมติฐานแบตเตอรี่ธรณีวิทยาครับ ซึ่งเราก็สามารถทำการทดลองแบบนี้ง่ายๆที่บ้านก็ได้นะครับ ด้วยการเอาถ่าน สอง เอ มา มาใส่ในน้ำเกลือนะครับ แล้วจากนั้นแล้วก็รอดูมันแป๊บหนึ่งครับ มันก็จะเกิดฟองขึ้นมาที่ถ่านครับ ฟองนี้ก็เกิดจากการแยกน้ำด้วยไฟฟ้าให้น้ำกลายเป็นไฮโดรเจนและออกซิเจนนี่แหละครับแต่เรื่อง Geo Battery Hypothesis เนี่ยมันก็ยังเป็นการศึกษาที่ใหม่มากๆนะครับ มันก็ยังมีคนที่เห็นด้วยและก็ไม่เห็นด้วยอยู่ครับ เดี๋ยวอีกสักพักก็คงมีงานวิจัยตรวจสอบทดลองซ้ำหรือมาแย้งเรื่องนี้ก็ได้ครับ มันยังมีจุดอ่อนมีคำถามอีกมากมาย อย่างเช่น ถ้าโนดูเนี่ยมันฟอร์มตัวมาแล้วหลายล้านปี ทำไมทุกวันนี้มันยังมีแรงดันไฟฟ้าอยู่ ทำไมแบตมันยังไม่หมด และเราก็ยังไม่รู้ว่าออกซิเจนที่ผลิตใต้ท้องทะเลเนี่ยมันมีผลกับโลกแค่ไหน มันมีสัดส่วนที่เป็นนัยสำคัญกับปริมาณออกซิเจนบนโลกนี้หรือไม่ ถ้ามันหายไปมันจะเกิดผลกระทบอะไรกับทะเลและโลกมากแค่ไหน แล้วที่น่าตลกในเรื่องนี้เลยก็คือ บริษัทที่ให้ทุนวิจัยกับดอกเตอร์ Sweetman เพื่อศึกษาพื้นที่นี้ ก็คือบริษัทที่จะทำเหมืองใต้ทะเลบริเวณนี้แหละครับ พวกเขาวางแผนที่จะไปเก็บ polymetallic nodule ขึ้นมา มันเป็นสินแร่ที่มีค่าครับ มันมีส่วนประกอบสำคัญสำหรับการทำแบตเตอรี่รถยนต์ รถ อี วี การทำโซลาร์เซลล์ อะไรที่เป็นเทรนด์ Green Energy ก็ใช้วัตถุดิบพวกนี้นั่นแหละครับ ตอนแรกพวกเราก็คิดว่า polymetallic nodule ก็เป็นเพียงแค่สินแร่ที่อยู่ก้นทะเลครับ การเก็บมันขึ้นมาจะไม่ส่งผลกระทบอะไรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งงานวิจัยนี้ส่วนหนึ่งก็อยากพิสูจน์เรื่องนี้นั่นแหละครับ แต่พอทำการศึกษาวิจัยอย่างละเอียดแล้ว เรากลับพบว่าโนดูพวกนี้มันมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศใต้ท้องทะเลมากกว่าที่พวกเราคิดครับเรายังไม่แน่ใจว่าออกซิเจนที่ถูกสร้างมาที่นี่มีความสำคัญต่อระบบนิเวศใต้ท้องทะเลมากน้อยแค่ไหน สิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ที่นั่นจะใช้ Dark Oxygen หรือว่าใช้ออกซิเจนที่ตกลงมาจากผิวน้ำเป็นหลักกันแน่ แต่ในอดีตในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ จนถึงปี หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยแปดสิบ ก็มีการทำเหมืองใต้ท้องทะเล มีการเก็บสินแร่พวกนี้มาใช้งานนะครับ แต่พอช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ราคาโลหะได้ตกต่ำลง ทำให้การทำเหมืองใต้ท้องทะเลเนี่ยก็ได้ถูกยกเลิกไปเพราะว่ามันไม่คุ้มครับ และเมื่อไม่กี่ปีมานี้ก็มีการสำรวจพื้นที่ที่เคยเป็นเหมืองเก่ามาดูนะครับ แล้วก็พบว่าหลายสิบปีผ่านไประบบนิเวศแทบจะไม่ฟื้นฟูกลับมาเลยครับ ที่นั่นกลายเป็นเดดโซนจนถึงทุกวันนี้ ในขณะที่พื้นที่บริเวณใกล้เคียงที่ไม่เคยทำเหมืองเนี่ยกลับมีสิ่งมีชีวิตอุดมสมบูรณ์แบบปกติครับ การหายไปของสินแร่มันอาจจะทำลายระบบนิเวศแบบไม่สามารถฟื้นฟูกลับขึ้นมาเลยก็ได้ครับ แต่เรื่องนี้ก็ยังเป็นเพียงแค่การคาดคะเนอยู่นะครับ ยังไม่มีหลักฐานยืนยันเรื่องนี้อย่างชัดเจน บางทีการกลายเป็นเดดโซนของพื้นที่เหล่านี้ อาจจะไม่เกี่ยวกับการหายไปของสินแร่ก็ได้ อาจจะเป็นสาเหตุอื่นที่เราไม่รู้ก็ได้ นักวิทยาศาสตร์ยังคงต้องทำการศึกษาวิจัยเรื่องนี้กันเพิ่มเติมครับ ในอดีตเมื่อราวๆ สามพันเจ็ดร้อย ล้านปีก่อนนะครับ หลังจากที่โลกเริ่มเย็นตัวลง และก็มีอุณหภูมิพอเหมาะที่สิ่งมีชีวิตจะสามารถอาศัยอยู่ได้ ในตอนนั้นโลกยังไม่มีออกซิเจนนะครับ มันยังเต็มไปด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดขึ้นในระหว่างที่ช่วงที่โลกฟอร์มตัวครับ สมมติฐานการกำเนิดสิ่งมีชีวิตที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในปัจจุบันเลยก็คือ สิ่งมีชีวิตแรกเริ่มเนี่ยเกิดขึ้นที่บริเวณ Deep Sea Hydrothermal Vent หรือว่าปล่องน้ำร้อนใต้ทะเลลึกที่มันจะมีแร่ธาตุมากมายถูกปล่อยออกมา แล้วแร่ธาตุเหล่านั้นก็สามารถเอาไปสันดาปเป็นพลังงานได้ สิ่งมีชีวิตแรกๆที่เกิดขึ้นก็น่าจะเป็นแบบ anaerobic หรือว่าสิ่งมีชีวิตที่สร้างพลังงานได้โดยไม่ใช้ออกซิเจน แต่ว่าใช้สารเคมีรอบๆตัวของมันในการสร้างพลังงานเท่านั้นครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็ยังมี anaerobic แบคทีเรียอาศัยอยู่นะครับ และเมื่อราวๆ สามพันห้าร้อย ล้านปีก่อน ก็ได้มีสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารด้วยการสังเคราะห์ด้วยแสงเกิดขึ้น นั่นก็คือไซยาโนแบคทีเรีย มันเพียงต้องการน้ำ คาร์บอนไดออกไซด์ และก็แสงในการสร้างพลังงานครับ และมันก็จะปล่อยของเสียออกมาเป็นออกซิเจนครับ แล้วไซยาโนแบคทีเรียก็เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็วมาก แล้วก็ปล่อยออกซิเจนออกมาเป็นจำนวนมากครับ และออกซิเจนเหล่านี้ก็เป็นพิษกับสิ่งมีชีวิตในสมัยนั้น แล้วเมื่อราวๆ สองพันห้าร้อย ล้านปีก่อน สิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่ก็ได้สูญพันธุ์ไปเพราะออกซิเจน ในเหตุการณ์ที่เรียกว่า Great Oxidation Event หรือว่า Oxygen Catastrophe เราได้พบชั้นหินอายุประมาณ สองพันห้าร้อย ล้านปี หรือก็คืออยู่ในยุคไซดีเรียน มันมีชั้นหินที่เกิดสนิมไปทั่วท้องทะเลนะครับ นั่นก็เพราะว่าออกซิเจนที่มากเกินไปจนทำให้ธาตุเหล็กในดินกลายเป็นสนิมไปทั่วครับ แล้วชื่อยุคไซดีเรียนเนี่ยก็มาจากคำว่าไซดีที่เป็นภาษาลาตินที่แปลว่าสนิมนั่นแหละครับ แล้วสิ่งมีชีวิตที่หายใจโดยใช้ออกซิเจน หรือที่เรียกว่า aerobic organism เนี่ยก็ได้ถือกำเนิดขึ้นมาในช่วงเวลานั้นเองครับ พวกมันอาจจะปรับตัววิวัฒนาการมาจากสิ่งมีชีวิตแบบ anaerobic มาเป็น aerobic นี่แหละครับ แล้วสิ่งที่อัศจรรย์ก็คือการสร้างพลังงานโดยใช้ออกซิเจนเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากๆครับ ให้พลังงานได้อย่างมากมายต่อเนื่องยาวนานครับ ทำให้มันกำเนิดสิ่งมีชีวิตที่มีรูปร่างใหญ่และซับซ้อนขึ้นมาได้ครับ และนี่ก็คือสมมติฐานที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในปัจจุบันครับ แต่การเจอ Dark Oxygen เนี่ยก็ทำให้เกิดสมมติฐานใหม่ขึ้นมาครับ นั่นก็คือ สิ่งมีชีวิตที่ใช้ออกซิเจนเป็นพลังงานเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นใต้ท้องทะเลที่มี polymetallic nodule อยู่ก็ได้ครับ มันอาจจะเกิดจากที่นี่ตรงๆเลย ไม่ได้เกิดจาก hydrothermal vent แล้ววิวัฒนาการมาใช้ออกซิเจนในช่วง Great Oxidation Event ก็ได้ครับ แต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยซื้อสมมติฐานนี้เท่าไหร่ เพราะว่า สองสาม เหตุผลครับ อย่างแรกก็คือการวิวัฒนาการน่ะมันน่าจะเริ่มจากก้าวแรกๆที่ง่ายๆที่เรียบง่ายก่อน แล้วการวิวัฒนาการทางเคมีหรือที่เรียกว่า Chemical Evolution เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ง่ายกว่าครับเรายังสามารถจำลองเหตุการณ์นี้ในห้องแลบได้เลยครับ วิวัฒนาการทางเคมีเนี่ยถ้าย่อๆก็จะเป็นว่าการที่สารเคมีมันทำปฏิกิริยากับสิ่งแวดล้อมด้วยตัวเอง และเปลี่ยนเป็นสารใหม่ เปลี่ยนเป็นโครงสร้างใหม่ๆ ที่ไม่เคยเกิดขึ้นได้ โดยใช้การเคลื่อนไหวของสภาพแวดล้อม แล้วก็สารเคมีรอบๆในการวิวัฒนาการตัวเองครับ ซึ่งสารเคมีในการวิวัฒนาการเนี่ยมันยังไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะครับ มันจะเป็นเพียงแค่ปฏิกิริยาทางเคมีที่เกิดขึ้นไปเรื่อยๆ จากสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงไปครับ แล้วมันก็มีความเป็นไปได้ว่าปฏิกิริยาทางเคมีที่วิวัฒนาการขึ้นเนี่ยมันจะมีความซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตในที่สุดครับ แล้วอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมไม่ค่อยซื้อสมมติฐานนี้ก็คือ สิ่งมีชีวิตที่หายใจด้วยออกซิเจนอย่างพวกเราเนี่ย พวกเราก็มีระบบ anaerobic อยู่เหมือนกันครับ เราสามารถสร้างพลังงานได้โดยไม่ต้องใช้ออกซิเจนได้ด้วยนะครับ เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่ระบบพลังงานหลักของเรา อย่างตอนที่เราวิ่ง sprint หรือว่าตอนที่เราออกกำลังกายแบบ เอช ไอ ไอ ที เนี่ย การออกกำลังกายที่หนักหน่วงและรวดเร็วแบบนั้น การสร้างพลังงานแบบแอโรบิกเนี่ยมันไม่ทันครับ มันเลยต้องสร้างพลังงานแบบ anaerobic ช่วยด้วยครับ เราก็มีระบบการสร้างพลังงานโดยไม่ใช้ออกซิเจนอยู่ในร่างกายของเราครับ ซึ่งมันก็น่าจะเกิดขึ้นในเส้นทางหนึ่ง ในช่วงวิวัฒนาการของเราในอดีตอันไกลโพ้น เราน่าจะผ่านช่วงการใช้พลังงานโดยไม่ใช้ออกซิเจนมาก่อนครับ หรืออีกเหตุผลหนึ่งที่ผมคิดก็คือ เรายังไม่มีหลักฐานยืนยันใดๆว่าเมื่อ สามพัน ล้านปีก่อนจะมี polymetallic nodule เกิดขึ้นใต้ท้องทะเลครับ แล้วมันจะต้องเกิดขึ้นมากพอที่จะทำให้เกิดสภาวะแวดล้อมที่จะเกิดสิ่งมีชีวิตได้ครับ แล้วเจ้าก้อนสินแร่พวกนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้น้ำทะเลต้องนิ่งสงบในระดับหนึ่งครับ แล้วน้ำทะเลที่นิ่งสงบเกินไปเนี่ยมันก็จะไม่เกิดการเคลื่อนไหวของปฏิกิริยาเคมี มันไม่น่าก่อให้เกิดการลองผิดลองถูกทางปฏิกิริยาเคมีที่มากเพียงพอที่จะทำให้เกิดระบบที่ซับซ้อนอย่างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาได้ครับ แต่ทั้งหมดที่พูดมานี้มันก็เป็นเพียงแค่ความเห็นส่วนตัวของผมเองเท่านั้นนะครับ ผมอาจจะผิดก็ได้นะครับ แล้วการค้นพบที่มาของ Dark Oxygen เนี่ยก็อาจจะทำให้แนวคิดการตามหาสิ่งมีชีวิตต่างดาวเปลี่ยนไปก็ได้นะครับ โดยโมเลกุลของออกซิเจนหรือว่า O2 เนี่ยมันเป็นหนึ่งใน Sign of Life ถ้าเราสามารถตรวจเจอโมเลกุลของออกซิเจนบนดาวดวงอื่นได้ มันก็อาจเป็นไปได้ว่ามีสิ่งมีชีวิตที่สามารถสังเคราะห์ด้วยแสงที่นั่นเกิดขึ้นครับ แต่ตอนนี้เราอาจจะต้องคิดใหม่แล้วว่า มันอาจจะเป็นเพียงแค่ดาวที่เต็มไปด้วยก้อนโลหะแช่น้ำเค็มก็ได้ครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวอย่างย่อๆของ Dark Oxygen คืออะไร และเราศึกษาที่มาของมันได้ยังไงนะครับ และการทดลองเรื่องพวกนี้ณเวลานี้นะครับ ณ เวลาที่อัดคลิปนี้มันก็ยังเป็นช่วงเริ่มต้นอยู่ครับ ในอนาคตอาจจะมีงานวิจัยใหม่ๆ มีข้อมูลเพิ่มเติม ที่อาจจะเปลี่ยนแปลงอะไรจากสิ่งที่เล่ามาก็ได้ครับ หรือไม่แน่มันอาจจะยืนยันสิ่งที่เล่ามาว่าถูกต้องก็เป็นได้ครับ ขอบคุณที่ฟังจนจบคลิปนะครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วพวกเราก็จะมีกำลังใจมากกว่านี้นะครับ ถ้าไปช่วยกันกดโหวตรางวัล Best Science Creator Award นะครับ ลิงก์จะอยู่ใน description แล้วก็ในคอมเมนต์นะครับ ไปกดโหวตกันเยอะๆนะครับ แล้วใครที่อยากสนับสนุนช่องนี้ไปมากกว่านี้ ก็สามารถกดสมัครสมาชิกหรือว่ากดปุ่ม Super Thanks ได้เลยนะครับ โดยยอดสนับสนุนของทุกคนเนี่ยก็จะกลายเป็นค่าข้าวค่าน้ำค่ากาแฟของทีมงานคนช่างสงสัย หรือว่าค่าอัปเกรดอุปกรณ์ใหม่ๆในการทำคอนเทนต์ครับ ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าก่อนจากกันอย่าลืมช่างสงสัยเขานะครับ สวัสดีครับ